ถอยบังคมไหมค่ะ
ถวายบังคมพระเจ้าพระองค์
พระโอรส อดิศักดิ์ เฝ้ารงรัก พิรมยา เธอเป็นเชื้อสายฝ่ายขวา ที่เกิดมา คนละทอง ถึงเป็นน้อง ร่วมพอ เรานี้ก็ ไม่แคร์
ไม่เป็นไรหรอกพะยะค่ะ
แต่ก็เก
ใช่พระเจ้าค่ะพระองค์
ิด กันคนละแม่ อยากได้เธอแค่เป็นเจ้าของ ศักดินาเธอเป็นน้อง แต่จะมองเธอเป็นเมีย อยู่ใกล้ๆคงได้เสีย คงจะ ได้เคลียร์ของคล่อง เรารักใครกันในเครือ ไม่ยอมเป็นเรือแยกคลอง
เกล้า กระหม่อมขวานฟ้า ก็เป็นมือขวา ของพระองค์
ขอบใจขวัญฟ้า
ไอเรื่องน้องสาวเป็นเป้า ตรงที่ พระองค์สอดส่อง พี่ก็หนุ่ม น้องก็สาว กระหม่อมขอกล่าว ว่าไม่เสีย
มันต้องอย่างนั้นสิวะ
จะเข้า ห้องน้องทำเมีย กระหม่อมขอเชียง ทั้งสอง ขวานคว้าจะถอดเครื่องแบบกลางคืนจะแอบไปมอง
เฮ้ย เรื่องวันนี้
โอ้พระองค์เก้าฉันเชียร์พระองค์เต็มที่เลยพะยะค่ะ
เออ ขอบใจ
เจ้าฝันเด่นได้ฟังดู ฟังแล้วก็รู้เรื่องร้าย มันพูดยากลำบากใจ อดิศักดิ์เขาหมาย มาจ้อง จะสารภาพก็กลัว เพราะเรา มันตัวสำรอง
เป็นกษัตริย์ หรือจะขาดเรื่องผู้หญิง อยู่นิ่งๆในวังยังมีถม เจ้าของสวน หรือจะไร้ดอกไม้ชม ทะเลลมหรือจะไร้กุมพีพา แต่ข้าพเจ้าอดิศักดิ์ หาได้เป็นดังคำสุภาษิตที่เขาว่ากันไหม นุ่งโดยเจ้าพี่อดิศร มีใจเอ็นเอียง ไปให้ไกอินสวน ทั้งทั้งที่เรา ก็มีใจรัก พี่ลมยาน้องสาวอยู่เป็นทุนเดิม แต่เจ้าพี่ กลับได้ไม่เห็นใจกูไหม
ขอเดชะพระองค์พะยะค่ะ ก้าวของฉันก่อนคว้าคิดว่า ถ้าหากไม่มีอินสวนสักคน องค์หญิงพี่ลมยาจะต้องรักพระองค์อย่างแน่นอนเลยพะยะค่ะ
เป็นความจริงนะพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย ควันฟ้า
พะยะค่ะ
และนี่เราจะทำยังไงดี
ขอเดชะพระองค์ไม่ยากหรอกพะยะค่ะเราทั้งสองก็หาวิธีกำจัดไอ้อินสวนไงพะยะค่ะ
ใช่สินะ ถ้าหากกำจัดอินสวนได้ แผนการขั้นต่อไป เจ้าคงรู้นะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ข้าของฉันรู้ดีพะยะค่ะ
พระเจ้าค่ะพระองค์
แล้วจัดเตรียมแผนการเอ้ยแผนการที่วางไว้ ไอ้อินสวน มันต้องตาย ไปกับมือ
เชิญพระองค์เสด็จเลยพะยะค่ะ
ขอเดชะองค์หญิง ก้าหม่อมสั้นอินสวนน่ะ เป็นเพียงทหารชั้นผู้น้อย คิดจะใฝ่ปององค์หญิง กล้าหม่อมฉันเกรงว่า คงจะไม่มีทางเป็นไปได้แน่เลย
โธ่อินสวน อย่าคิดมากไปเลยนะ หญิงขอเพียงแค่ความจริงใจของอินสวน มีให้กับหญิง แค่นี้น่ะหญิงก็พอใจแล้วละจ้ะ
หอมหน่อย จะได้ไหม อย่าเพิ่งคิดเหนียมอายไปเลยน้องเอ๋ยขอหอมหน่อย หอมเบาๆไม่ให้แก้มเจ้า
ตายแล้ว
เป็นรอยพี่ขอหอมเพียงค่อยๆรับรองว่ารอยไม่มี
หอมหน่อย จะได้ไหม
ขอหอมนิดนึง
พูดไม่ยักระอายผู้ชายอะไร ไหนเป็นอย่างนี้
หอมนิดเดียว อย่าเหนียวให้มากนักสิ
ใครเล่าเขาจะให้พี่ หอมฟรีไม่มีรับรอง หรือว่า คงเคยขอหอมเรื่อยไป ไม่เคยมีผู้ชายจะคิดมาขอ ลองหอม
แม้นหากไม่มีพี่ขอสมัครจับจองเปิดอก บอกหน่อยเถิดน้อง
มีเจ้าของนะหรือ ยัง
จริงอ่ะ
หอมหน่อย ไม่เกรงใจสาว
โปรดอุทิศแก้มขาวให้พี่ได้หอมสักครั้ง
ถึงจะเป็นตา
ไม่ยอมแนงนายจากนา
ย พี่หอม
ง
แม้เพียงสักครั้ง
ถึงตายก็ยังไม่ลืมหอมเลย
ตายแล้วอินสวนเดี๋ยวใครมาเห็นเข้าละอายเขาแย่เลยนะ
ไม่ต้องกลัวหรอกองค์หญิงไม่มีใครเห็นหรอกนะ พระองค์หญิง พิรมยา คณิษฐา จอมเจ้า ชีวิตอินส่วน มีแต่เศร้า ไม่กล้าจะเข้าหุ้นส่วน อินส่วนเป็นเพียง ทหาร
อย่าคิดมากไปเลยนะอินสวน
มาตรฐาน ไม่มี ไม่เกิดเป็นลูกเศรษฐี ชีวิตไม่มีครบถ้วน ไม่เคยมีความ อบอุ่น ไม่เคยมีบุญ มาอาบ ไม่มีอะไร มาทาบ มีแต่ดาบ กับทวน หวังจะอยู่เป็นคู่เบียด ต้องหาเกียรติใส่ตัว พี่ไม่มีบ้านมีรั้ว มีแต่ตัว ล้วน
อย่าคิดมากไปเลยนะ
ๆทั้งฐานะความเป็นอยู่ มัน ไม่คู่ ไม่ควร
หญิงบอกแล้วไงจะจนหรือจะมีเนี่ยมันไม่สำคัญหรอกนะ
ขอบใจคุณหญิงนะพระเจ้าค่ะ
ถึง เราเป็นเจ้าท่านเป็นไพร ก็เต็มใจ จะรัก ถึงน้อยยศน้อยศักดิ์ ก็ จะรัก อินสวน อย่าเอ่ยอ้างมางเมิน ว่าท่าน ไร้เงินไร้ทอง แต่ขอเพียงใบ รับรอง ว่าใจท่านต้อง ดีล้วน ถ้าจริงใจ จริงจัง จะขออย่าง น้ำใจ ขอ
หืม
เอียงแก้ มใสๆ
จริงหรือเปล่า
เอามาให้ อินสวน
กล่าวรักองค์หญิง จนถึงขนาดใจ มันปรารถนา
น้องขอเป็นพฤกษา ที่สวยสง่าเฝ้าสวน จะขอ รักษา ความหอม ยังไม่ยอมมอบให
สิ่งที่รัก
้
ก็อยากได้
ตายแล้ว
ก็เพราะหัวใจ เร่งด่วนขอให้แมลงกระจอกกระจอก ได้ดมแม่ ดอก ลำดวน
ไอ้อินสวน
ตายแล้วอินสวน เจ้าพี่
เฮ้ย
เจ้าพี่ดีค่ะ
องค์อดิศักดิ์
ทุย
เจ้าพี่
ไอ้หมามองเครื่องบิน นี่มึงไม่รู้จักเจียมตัวเลยหรือไงวะ จริงไม่ไหวขวัญฟ้า
ใช่ไหมค่ะเก่าของฉันดูแล้ว
เจ้าพี่
โอ้โหพระองค์
พี่ลมยาง
เก่าของฉันเนี่ยหมันไส้มันเหลือเกินเลยพะยะค่ะ
ทำไมวะ
ทำเป็นหอมหน่อยหอมหน่อยอย่างมึงเนี่ยนะต้องหอมมากๆเว้ย
อยู่ว่างมากใช่ไหมมึง ต่อยกูไหม
เจ้าพี่ ทำไมนะเบียคะ เจ้าพี่จะมาหาเรื่องเขาทำไม
เฮ้ยมึงจะสู้ไหมเนี่ย
ขอเดชะ กล้าหม่อมฉันมิบังอาจหรอกพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยไอ้อินสวน กูถามว่ามึงจะสู้ไหม
ขวัญฟ้า
เฮ้ยอย่าขี้คาสิวะ
เจ้าพี่
กูถามว่ามึงจะสู้ไหมถ้าหากมึงไม่สู้แล้วก็กูเอง
พี่ลมยา
อินสวน
โอ้โห
อินสวนเจ้าพี่
พี่ลมยาถอยไป แหม
อินสวน
ปากเก่งยังนะมึงใครไม่ได้เรื่องเลย ไอ้อินสวน มึงจะสู้กูไหมวะ
เจ้าพี่อย่านะเพคะ
พระองค์กล้าหม่อมฉันมิบังอาจสู้พระองค์หรอกพระเจ้าค่ะ
ไม่สู้งั้นเหรอพี่ลมยาถอยไป
เจ้าพี่ อินสวน
พระองค์สู้เหรอวะ
เจ้าพี่พอได้แล้วเพคะ
พระองค์อย่าทำแบบนี้เลยพระเจ้าค่ะ
อินสวน
จะหนีไปไหน
ระวังเจ้าพี่
วันนี้มึงตายแน่
เจ้าพี่
พระองค์จ้า
ผม
เจ้าพี่
หยุดอินสน
โอ้ย
อินสวน
โอ้ย
โอ้โหไม่ยะค่ะ
โอ้ย
อะไรกัน
โอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย เสด็จพี่
พระองค์
เสด็จพี่เก่าผมฉันหน้าแตกเลยพระเจ้าค่ะ
อันนี้ต้อง ไออินสวน
โอ้ย
องค์พระองค์
อินสวน
ใจเย็นก่อนพระเจ้าค่ะ
ใจเย็นก่อนไม่ยะค่ะ
เสด็จพี่ โอ้ย เฮ้ย
เจ้าพี่
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
หน้ากูหน้าแตก
โอ้โห
ใจเย็นก่อนพี่ค่ะใจเย็นก่อน
เห็นน้องชายอดิศักดิ์
เสด็จพี่
แล้วก็พวักพวน
สวน
แต่มันก็เข้า
ใจเย็นก่อนพี่ค่ะ
หญิงมันเรื่องอะไรกันพระเจ้าค่ะ
ตาจน
เจ้าพี่ดิศักดิ์
เพียงเหตุผล
โอ้หน้าแตกเลยพง
ผิวเผิน
ทำไมทำแบบนี้ล่ะเบคะ
ทั้งขวัญฟ้าก็กล้าผจญ ทั้งสองคน เป็นพยานต่างพูดเป็นหลัก
โอ้ย แสบเลยเว้ย
เป็นฐานโดยไม่มีการรีเทิร์น
เจ้าพี่
ใจเย็นก่อนพี่ค่ะ
ถึงน้องจะรัก อินส่วน
ฟังหม่อมฉันก่อนเบคะ
แต่ก็ไม่ควร ปกป้อง
ต้องจัดการให้กระหม่อมฉันนะมึง
ไม่ใช่อย่างนั้นนะเบคะ
เรื่องอินส่วน กับน้อง
โดยคุณเดชช่วย
อยู่ในสมองนานเนิน
อินส่วนเขาไม่ผิดนะเบคะ
จำเป็นต้องอ่อน
ใจเย็นก่อนพี่ค่ะ
ผ่อนตาม เมื่อข้อความ เป็นจริง
อินส่วน
สงสารแต่ น้องหญิง
ทำหน้าพงแตกเลย
เจ้าพี่
ทำให้
เฮ้ย
ใจยิ่งยับเยิน
ขาวนี้มันไม่รอดแน่เว้ย
กูขอตัดสินไอ้อินส่วน
เจ้าพี่
มึงสมควร ต้องไป เพราะโทษหนัก
อินส่วน
ต้องผลักใส่
เจ้าพี่ อินส่วนไม่ผิดนะเบ่คะ
ทั้งที มีใจ สรรเสริญ เพราะมึงทำอนุชาหน้าแตก เราคงต้องแยก ทางเดิน
จำเลยอะครับผม
เจ้าพี่ อินส่วนเขาไม่ผิดนะเบคะ
ขาวนี้เลยเว้ย เสด็จพี่โอ้ย ก็หม่อมฉันเจ็บพระเจ้าค่ะ
เราในนามคุณเดชเมื่อฟังเหตุฟังเรื่อง ที่เกิดคุณข้องแค้นเคือง มันไม่ใช่เรื่องผิวเผิน
อง โดยคุณเด่น
ชักไม่เข้าตาซะแล้ว
เจ้าพี่
เจ้าอิน
เว้ย
พระองค์
ส่วน
ไม่ต้องพูด
คนดี ก็ต้องมามีอันเป็น ถ้าเราปล่อยไว้ ใจเย็น คงเกิดประเด็น ฉุกเฉิน
คุณเดช
พระองค์
ท่านฟังให้ดีนะ เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น คงจะรู้นะ ต้องทำอย่างไรต่อไป
ดีเลยไหมครับผม
กระหม่อมฉันรู้ดีพระเจ้าค่ะ
เจ้าพี่
อินสวน
โอ้ยเสด็จพี่
ไม่ต้องกลัวนะ ยังไงก็แล้วแต่
เจ็บมากหรือเปล่าน้องพี่
พ่อต้องเข้าข้างเจ้าแน่
เจ็บผู้เจ้าค่ะ
ดูจะไปฆ่าหน้าแตกเลย
พ่อจะช่วยเจ้า จะขอไปตาม ลูกชาย ให้เขาได้ กลับมา เพราะส่งไปเรียน วิชา ก็เป็นเวลา นานเนิ่น กระหม่อมฉันขอทูลลาพระเจ้าค่ะ
ไปแล้วพี่ข้าวงไปแล้ว
โชคดีคุณเดช
ปล่อยเลยปล่อยเลยพี่ค่ะใช่พี่ค่ะ
ทำอะไรไม่ได้ เฮ้ย มึงอะทำอะไรเนี่ยอย่านึกว่ากูไม่รู้นะ
ทำไม
คนอย่างพวกมึงอะอยู่ได้ไม่นานแล้วเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ตาคุณเดชนี่อะไรเนี่ย เหยียบมือมองไม่เห็นคนหรือไง
ไม่เห็นกูจะเหยียบถูกไงเล่า
ยี่
เจ้าพี่
ไม่ต้องยุ่ง
ไม่ต้องไปสนใจมัน
เจ้าอีกคนนึงไม่ลงยา
พี่รมยา ต้องรักพี่ อย่าไปใยดี กับมัน พี่เป็นเจ้านาย ยังหมายฟัน ไม่น่าไปสั่นละเสริญ พระองค์ ทำอย่างนี้เนี่ยก็ผมฉันเสียโฉมหมดเลยพระเจ้าค่ะ
ใจเย็นก่อนน้องพี่ พี่ตัดสินได้แล้วนะ
ไม่น่าไปคิดผูกพัน
เจ้าพี่
ทั้งทั้งที่มันใจร้าย ทั้งทั้งที่พี่ เป็นเจ้านาย มันยังไม่อาย ไม่เขิน จงรักพี่เถิด พี่รมยา เห็นไหม ว่าหน้า ยับเยิน
อดิศักดิ์ เข้าห้องได้แล้ว
เจ้าพี่
น้องกำชัดไว้ก่อนพี่ค่ะ
เจ้าพี่ พี่รมเอ่ยพี่รม ยาง เฝ้า มองหน้าอินสวน ไม่กล้า จะออก ปากชวนทั้งทั้งที่ควรจะเชิญ เพราะความแค้น มาอุด ครั้นจะพูดก็ไม่ออก
คำฉลาพอง
อยากทูลพี่ ว่าพี่มันหลอกอยากจะบอกเหลือเกิน มันน้ำมันเหน็บเก็บกด มีแต่หยดน้ำตา หัวใจ มันบิน ลิ้นมันชา จะพูดจาง ขาดเขิน ปากพูดไม่คล่องใจร้องโอยโอยต้องจากกันโดยบังเอิญ สวยยังช่วยอะไรไม่ได้จริงๆ
หญิง
สวย
แม้ชาตินี้ ไม่มีหวัง
สวย
อินสวนขอสั่งเอาไว้ ให้แม่รักษาความสดใส อย่าปล่อยให้ใจให้ เจน ให้แม่รักษาศักดิ์ศรี ขอให้หนีคนชั่ว ถ้าคนเลว มามัว
รักษาตัวด้วยนะ
จงปลีกตัว มังมัน แกล้งหญิงจะต้อง เป็นเหยื่อ ของพวกเสือ ซ่อนเล็บ ไอ้พวกเขา พวกเห็บ
สวย
มันกัดเจ็บ เหลือเกิน ขอให้รักษา เอาตัวรอดอยู่เป็นยอดสตรี จงเลือกคบคนที่ดี ให้ เป็นที่สรรเสริญ ให้เป็นดอกไม้ ประดับเมือง ให้รุ่งเรือง เจริญ
สวย